เนี่ยเก่งเก่ง
สิสร้างเฮียนบ่แม่นบ่เมื่อได้เฮ็ดจังได๋เฮาก็สิได้เฮ็ดตัว
ค่ะ
นะ
ขออ้าง
ถ้าให้พวกเธอพับเหรอ ฉันคิดว่าพวกเธอคงพับแบบนี้นะ
แม่จะเอาความพอดีเด้อ
ไม่นะ ยังก็
เอาความพอดี นี่นกอุตส่าห์ให้เกียรติน้องตลอดเลยนะ
ก็ใช่ ฉันก็ให้เกียรติลูกฉันไง ฉันก็รักทั้งสองเท่ากันนั่นแหละ
ใช่ไหม โอเค
เอาเอาเอา
อันแดนเซอร์สูเอาไม่อุ้มไปกินเบียร์อยู่สักขางไอ้กูเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดหรอกเชื่อสิ
โอ้
ฉันเป็นคนไม่เคยน่าเกลียดอะไรเลยเรื่องแบบนี้เชื่อสิ
อันเดี๋ยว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 คนละสามพันบ่แมนบ่
สามตัวนี้เป็นยังไงกันเหรอเอาไปเถอะ
เอากระจุ่มใส่กันเฮ็ดตัว
บอกแล้วปัดโทคนคนหนึ่งเนี่ยสิว่าสิได้เงินแบ่งพันเนี่ยไปเสียหยาสามมือบุญเด้อสิว่าสิได้เงินแบ่งพันหนึ่ง
ไปแม่อุ้มจิ
วานบักแจม
เอาแล้วแม่อุ้มมาบ้างหันนี่แม่ใบยะพับหน่อยไหลายว่าเป็นเรื่องของมึงพะนะ
ฉันหันหน้าไปหาบักแจมอยู่ฉันไม่ได้ว่าแม่อู
โอ้ยก็ก็ตกใจหมด
โอ้ยฉันขาสั่นกระหม่อม
ว่ามันว่าแม่เฒ่าข่อยเนาะ
วายวายจังไหนพับเครื่องว่าล่ะ เอาสิใบแรกเอาซ้ำดีก่อน
เออ
แม่
เออ
ว่า
เรือลักกระดาษ
เขาสีขาดจังได
ฮะมันก็มี
เขาไม่
หนูว่าแม่นเราซูมเฮ็ดอีหยัง
มีเวทีคาบเอาไปก่อนแม่เรือลำ
ไม่ไม่
เจ้ายาสาธิตเรื่องผู้ปฏิ
หนึ่ง
อีลา
ขาบอยู่ดิ
ค่ะแม่
อีลา เอาเงินในอายเด้อลุง
ค่ะแม่
เอาใบแรกอย่าจับมันมีสีใส่เอามือขัดหลังอืมอีละอีละเอาเอาเอาเงินในอายเด้อลูกล่าสุดน้องยัดเองเนี่ยดูว่าเกี่ยวแม่รู้สาเหตุยาวไปแล้วดิ
ขอบคุณครับ
เหมย
ขอบคุณ
เฮ้ย
เอาเงินให้น้องบัดนี้
จะมอบผัก
อะ
มันคือขาบยากแต่ใหญ่
ละ
มันมีวิธีขาบขาบไปเลย
เจ้าของเป็นผู้ชายนี่ เอาให้น้องต้องกอดพร้อมดิ
ไอ้
อะอะบะบะบะ
เอ้ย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 เรือลักกระดาษไปแล้วลำที่หนึ่งจึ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 งอะจึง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 เอ้ย.
อะบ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 ะ